นะครับตอนนี้ราชบุรีนะครับสถานการณ์ผู้ป่วยของเรานะครับเรามีผู้ป่วยตั้งแต่ เกิดสถานการณ์ Covid 19 มานะครับผู้ป่วยสะสมเรา 4,000 กว่าคนแล้วนะครับตอนนี้ผู้ป่วยที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย 2,000 กว่าคนนะครับแล้วก็จากเดิมตัวเลขรายวันเนี่ยเราอยู่หลักสิบเราก็ขึ้นมาหลักร้อย แล้วก็ วันนี้เป็นวันที่ 2 ที่ตัวเลขของเราเนี่ยจะขึ้นหลัก 200 นะครับเมื่อวาน 200 วันนี้ 210 นะครับ210 แล้วจำนวนผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลก็เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะจำนวนผู้หายป่วยเนี่ย หายป่วยกลับบ้านเนี่ยน้อยกว่าจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นนะครับก็เรียนนะครับว่าโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะครับเป็นโรงพยาบาลสนาม ในเขตอำเภอเมืองนี่แห่งที่ 5 แล้วก็เป็นแห่งที่ 8 ของจังหวัดราชบุรีนะครับ ที่ในเขตอำเภอเมืองเนี่ยเรามีแล้ว 5 แล้วก็มีที่บ้านโป่ง 1 โพธาราม 1 ดำเนินสะดวก 1 นะโรงนี้นะครับเราเริ่มทำมาประมาณอาทิตย์กว่าเกือบ2 อาทิตย์นะฮะตั้งแต่สถานการณ์ เริ่มรุนแรงแล้วก็ตัวที่โรงพยาบาลสนาม 4 เสร็จนะครับ เราก็เริ่มทำแห่งนี้มาเลยนะครับ โรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะครับอัตราการรองรับเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย วันนี้นะที่ผมยืนคุยกับพี่น้องประชาชนอยู่ตรงนี้ฮะวันนี้เราจะเอาเตียงใส่ไปประมาณ 400 เตียงเบื้องต้นนะครับ 400 เตียงจริงๆแล้วเนี่ยทางทีมงานของโรงพยาบาลราชบุรีเนี่ยอยากให้เราทำให้เสร็จภายในวันนี้พรุ่งนี้จะ ทยอยนำผู้ป่วยเข้านะเรียนว่าเป็นแผนนะฮะเดี๋ยวผมก็นัดกับทีมงานของโรงพยาบาลราชบุรีเนี่ยมาคุยเรื่องการประเมินความพร้อมในการนำผู้ป่วยเข้า ประมาณสักเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวคงมาคุยกันเนี่ย ถ้าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราเข้าไป ตัวระบบต่างๆเนี่ยเราเริ่มเซตต่างๆไป ห้องน้ำบางส่วนเรามีแล้วเรากำลังทำห้องน้ำห้องอาบน้ำเพิ่มอีก40 ห้องนะครับถ้าเราทำเสร็จในบางส่วนนะครับ ทางระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตทาง TOT มาทำให้เรียบร้อยแล้วเรื่องระบบไฟทำแล้วเรื่องกล้องวงจรปิดทำแล้วนะครับเรื่อง การวางสายปลั๊กไฟสำหรับพัดลมสำหรับชาร์จโทรศัพท์เนี่ยวันนี้ก็เสร็จนะครับก็เรียนว่า ความพร้อมเนี่ยตอนนี้น่าจะประมาณ 60-70% แล้วนะครับอยู่กับว่าเดี๋ยวพอ ประกอบเตียงเราก็เอาเตียงลงนะครับแล้วที่นอนมาตอนบ่ายเอาที่นอนใส่ไปเนี่ยก็จะประเมินกันวันนี้นะครับว่าวันจันทร์เนี่ยจะสามารถ เริ่มรับพี่น้องประชาชนได้ตอนไหนนะฮะเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือ จำนวนผู้ป่วยที่ตกค้างอยู่ตามบ้านเนี่ย ยังมีอยู่เยอะพอสมควรนะครับระบบเตียงในโรงพยาบาลระบบเตียงในโรงพยาบาลสนามเนี่ย ผมเช็คดูเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยบางแห่งเนี่ย เราเอาผู้ป่วยใส่เข้าไปเต็มอัตราการรับได้ของโรงพยาบาลสนามเลยนะครับ
ครับก็คือคาดว่าสัปดาห์หน้าจะรับผู้ป่วยได้
สัปดาห์หน้าเนี่ยรับได้แน่นะแต่ว่าเราจะพยายามจะเริ่มรับตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปแต่ยังเรียนนะว่าเดี๋ยวจะคุยประเมินแล้วดูหน้างานวันนี้กันนะครับว่าอาจจะทำได้เสร็จแค่ไหนนะครับ
โรงพยาบาลทั้ง7แห่งของราชบุรีตอนนี้เต็มหมดหรือยังคะ
บางแห่งก็มีอัตราการหมุนเวียนเข้าออกแต่ว่าเรียนแล้วโดยภาพรวมเนี่ย เต็มกันส่วนใหญ่นะฮะยังมาสนามตัวเลขตอนเช้าเนี่ยผมยังไม่ได้ดูนะแต่เมื่อวานที่ดูตอนเย็นเนี่ย เต็มเกือบทั้งหมดเลยทำให้มีตัวเลขผู้ป่วยตกค้างอยู่เยอะพอสมควรนะครับ
แล้วสำหรับบัญชีนี่ตอนนี้ยังเปิดรับอยู่ไหมครับ
ก็ ยังเปิดรับนะผมญาติกราบเรียนนะว่าโรงพยาบาลสนามของอำเภอเมืองแห่งที่5ซึ่งเป็นแห่งที่8ของจังหวัดเนี่ยนะครับ ได้รับ ความกรุณาสนับสนุนจากท่านประธานกลุ่มมิตรผลนะฮะ ท่านประธานบันเทิงว่องกุศลกิจนะครับซึ่งได้กรุณาสนับสนุนงบประมาณส่วนใหญ่ในการปรับปรุงสถานอาคารสถานที่ สำหรับ ทำให้เกิดความพร้อมในการรับผู้ป่วยได้นะฮะผมกราบเรียนนะว่าเรื่องระบบไฟ ระบบไฟกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็ห้องน้ำห้องอาบน้ำ การปรับสถานที่ห้องพักพยาบาลห้องพักแพทย์ห้องพักพยาบาล แล้วก็ตลอดจน เตียงอุปกรณ์เครื่องนอนอะไรต่างๆเนี่ยวงเงินรวมแล้วประมาณ3 ล้านนะทางท่านประธานบันเทิงว่องกุศลกิจนะฮะซึ่งเป็นคนบ้านโป่งท่านกรุณาให้การสนับสนุนทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เรียนว่าก็มีศรัทธาของพี่น้องประชาชนชาวราชบุรีอีกส่วนหนึ่งก็เยอะมากพอสมควรนะช่วยกันกรุณาสนับสนุน งบประมาณเข้ามาเพื่อทำให้โรงพยาบาลสนามเนี่ยมีความพร้อมในการดำเนินงานสามารถดำเนินงานได้ผมเรียนว่า โรงพยาบาลสนามเนี่ย500 เตียงนะถ้าเต็มศักยภาพ500 เตียงหรือจริงๆเนี่ย บรรจุได้ถึง520ด้วยกันนะครับนี่ใหญ่กว่าโรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาล อีกหลายๆแห่งเล็กกว่าโรงพยาบาลราชบุรีแห่งเดียวเท่านั้นเองนะฮะฉะนั้นจะใหญ่กว่าทุกโรงพยาบาลในจังหวัดราชบุรีนะฮะฉะนั้นวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรต่างๆ วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้เนี่ยมีมากมายนะฮะตัวที่ทางมิตรผลให้มา ในส่วน หนึ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะฮะแต่ก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนชาวราชบุรีอีกจำนวนมากนะฮะที่จะทำให้โรงพยาบาลสนามแห่งนี้สามารถ เปิดดำเนินการได้มันพอถึงเวลาพอเปิดไปนะฮะมันจะมีวัสดุอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นเฉพาะสถานที่อีกมากมายนะครับ ที่เราจำเป็นต้องใช้กองทุนก็ยังเปิดอยู่ฮะก็เป็นกองทุนวัดเขาวัง ร่วมใจสู้ภัยโควิดอะไรต่างๆนะเดี๋ยวจำชื่อรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้นะแต่ว่าพี่น้องคงจะเห็นนะตัวนั้นก็มีคนทยอยโอนเข้าบัญชีมานะฮะก็เรียนนะครับว่าตัวตรงเนี้ย ชื่ออย่างเป็นทางการของเราก็จะเป็นโรงพยาบาลสนาม แห่งที่5อาคารอัครธรรมสถานวัดเขาวังพระอารามหลวงสนับสนุนโดย กองทุนมิตรผลบ้านปูนะฮะตอนนี้ที่ ขึ้นป้ายด้านหลังนี่ก็เป็นขึ้นป้ายสนับสนุนเพื่อถ่ายรูปนะฮะแล้วเดี๋ยวอาจจะมีการปรับ ตัวชื่อป้ายใหม่อีกทีนะฮะก็พี่น้องสบายใจได้นะฮะว่าเราไม่ได้มาตั้งชื่ออาคารใหม่นะฮะเพียงแต่ว่าเราตั้งตัวนี้เพื่อเป็นป้ายคล้ายๆป้ายแบนเนอร์ป้ายสำหรับผู้ที่สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการนะฮะในส่วนใหญ่ผมเรียนว่าต้องเรียนพี่น้องนะว่าทำให้เราสามารถดำเนินการได้รวดเร็วนะครับถ้าเราไม่ได้ การสนับสนุนตรงนี้นะฮะกว่าผมจะรวบรวมเงินกว่าจะขอรับการสนับสนุนจาก ภาคส่วนต่างๆได้ใช้เวลาในการทำนานมากนะตรงนี้สามารถให้เราทำได้อย่างรวดเร็วทันต่อสถานการณ์พี่น้องก็คงจะทราบข่าวนะว่า ตรงนู้นก็ติด100 กว่าคนตรงนี้ก็ติดหลายสิบคนตรงนี้ก็ติดทั้งบ้านอะไรต่างๆเนี่ยฮะ เราทำงานแข่งกับเวลาอยู่ตลอดนะครับก็บางทีอาจจะไม่ทันบ้างอย่างตอนนี้ที่ผมกำลังคุยอยู่เนี่ย โรงพยาบาลสนามคัดกรอง ที่สโมสรนายทหารค่ายพลรังสีก็คุยกันอยู่แล้วเดี๋ยวทีมนั้นก็จะย้ายกลับมาคุยกันตรงนี้เพื่อประเมินสถานการณ์การเปิด โรงพยาบาลสนามในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับญาติกลับเรียนพี่น้อง
ตอนนี้มีการปรับระดับพื้นที่ของราชบุรีเป็นสีแดงเข้มหรือยังคะประชาชน
อย่างนั้นก็ยังเป็นไปตามตัวข้อกำหนดฉบับที่ 28 ของศบคเหมือนเดิมนะฮะยังไม่มีประกาศอะไรออกมาใหม่นะครับก็เรียนนะครับว่าในส่วนนี้เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยคือว่าเราทำที่พักคอยของชุมชนหรือที่ถ้าพี่น้องอาจได้ยินคำภาษาอังกฤษนะฮะ Community Isolation นะครับที่จะให้ตอนนี้ทุกอำเภอนะฮะกำลังทำงานร่วมกับเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลนะจัดที่พักคอย ประจำตำบลนะครับคือเอาคนป่วยที่อยู่ในแต่ละตำบลเนี่ยเข้ามาอยู่ ในศูนย์พักคอยเนี่ยของแต่ละตำบลนะครับแล้วก็รอคิวส่งเข้าโรงพยาบาลนะก็เป็นการดึงผู้ป่วยที่ติดเชื้อเนี่ยออกจากบ้านมาอยู่ในศูนย์พักคอยเป็นลำดับไปนะจะได้ไม่ปนกับคนในครอบครัวและทางชุมท้องถิ่นนะครับก็ร่วมกับเจ้าที่สาธารณสุขจัดระบบการดูแลเรื่องอาหารเรื่องยาต่างๆนะฮะแล้วก็มันจะมีระบบการเชื่อมโยงมากับโรงพยาบาลสนามคัดกรองศูนย์แรกรับนะฮะ พอจากตรงนี้มาปุ๊บ มาเข้าคัดกรองเสร็จก็จะส่งถ้ามีอาการก็ส่งเข้าโรงพยาบาลถ้าเป็นสีเขียวก็ส่งไปตามโรงพยาบาลสนามต่างๆตัวนี้ระบบวันนี้ พรุ่งนี้จะเริ่มเปิดดำเนินการที่ค่ายพานุรังสีแล้วนะครับ
แล้วสุดท้ายให้ท่านรองได้ฝากความเชื่อมั่นให้กับชุมชนที่มีโรงพยาบาลสนามตั้งอยู่ในเขตพื้นที่นะครับ
ก็อยากกลับเรียนนะว่า เราตั้งโรงพยาบาลสนามในชุมชนมาเนี่ยเป็นแห่งที่ 8 ของจังหวัดราชบุรีนะครับก็ ยังไม่มีปัญหาเรื่องของการที่ทำให้เกิดปัญหาใดๆกับชุมชนนะฮะอันแรกผมต้องเรียนนะว่า ถ้าจะมี อัตราการ ความ เขาเรียกอะไร การติดเชื้อแพร่ระบาดเชื้อนะฮะบุคลากรด่านหน้านะฮะผมเรียนนะว่าตัวตรงนี้เจ้าหน้าที่นะฮะ นั่งติดอยู่ห้องทำงานเนี่ยติดอยู่กับห้องผู้ป่วยเลยนะครับ ห้องผู้ป่วยเลย ทั้งทุกแห่งเลยนะฮะทางพี่น้องสื่อมวลชนไปก็อาจจะเห็นนะว่า ตัวเจ้าที่ที่ทำงานเนี่ยนั่งอยู่ติดกับห้องผู้ป่วยเลย แล้วก็มีการ เดินไปเดินมาทำงานอยู่เนี่ยถ้าคนที่จะติดก่อนเนี่ยคือคนที่เป็นคือบุคลากรสาธารณสุขนะฮะเราก็ระวังอยู่แล้วถ้าบุคลากรสาธารณสุขปลอดภัยนั่นหมายความว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆปลอดภัยอันตัวนี้เป็นตัวที่เราคำนึงถึงตั้งแต่แรกเลยฮะดังนั้นในตัวนี้เราก็วางระบบเรื่องของน้ำที่จะปล่อยไปเรามีบ่อบำบัด มีการเติมคลอรีนฆ่าเชื้อก่อนที่น้ำจะออกจากนี้ไปนะครับก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับถ้าท่านใดไม่สบายใจนะครับ หรือมีข้อกังวลอะไรก็แจ้งมาได้ครับเราจะพยายามปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ทำตามข้อแนะนำของพี่น้องที่อยู่รอบโรงพยาบาลสนามนะครับทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินการของโรงพยาบาลสนามเนี่ยสามารถเปิดดำเนินการไปได้เพื่อช่วยคนที่ตอนนี้ต้องเรียนว่า ทุกคนอยากเข้าโรงพยาบาลกันหมดเลยนะฮะเราก็พยายามจะทำยังไงให้เข้าโรงพยาบาลได้ นะครับ